สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ด้วยนะวันนี้เราจะมา review เกมกันนะฮะ และนี่คือเกม Brother in Arms นะฮะ เป็นเกมใหม่นะฮะ จากเกม Love นะฮะ ไม่รู้ใหม่เปล่าเพิ่งเห็นนะ ก็จะมาเล่นกันดูว่าสนุกหรือเปล่านะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสเปคเครื่องบางทีแบบ มันไม่ต้องแบบโอ้คุณต้องไปซื้อ 20,000 มาเพื่อเล่นก็ได้บางทีแบบสเปคนี่สบายมาก ตัวนี้ 3,990 ยังเล่นได้สบายๆนะฮะ ก็อันนี้นันดุดเล่นมาถึงด่าน 2 ด่าน 3 แล้วนะฮะ ก็จะให้ดูว่าเอ้ยมันน่าเล่นขนาดไหน More power is needed time to upgrade จ้าจ้าจ้าอัปเกรดจ้า อ๋อ ก็คือต้องให้อัปเกรดปืนนั่นเองนะฮะ บังคับให้เราซื้อนะฮะ แล้วก็กดตามไปฮะ ซื้อยัง อ่ะ ซื้อละ อ่ะ เรียบร้อย นี่ฮะ ก็จะได้ปืนใหม่มานะฮะ back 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 next next เอาละ มาเล่นให้ดูสัก 2-3 ด่านแล้วกันเนาะ นะฮะ เมื่อกี้คืออะไรก็ไม่รู้ฮะ Clear the area around the castle เขาบอกว่าให้เคลียร์รอบปราสาทนะ HP หรือว่าเลือดเราต้องมี 60% เท่านั้น ต้องได้ headshot 3 อัน ถึงจะได้ดาว 3 ดวง นะ มา ตายยังเป็ดตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ นี่ฮะ ซ่อนฮะ ยิงหัว ไม่โดน ซ่อน คือมันจะซ่อนเองนะฮะ คือเดินเดินไปใกล้ๆมันจะซ่อนเอง เล็งในแถวหัวมัน ยิงยิงนี่เป็นไง headshot หลบ ข้างบน ข้างบน อ้าว กระเด็นไปละ อะไรวะ อย่าแย่งซีนดิ เฮ้ย ระเบิด ระเบิด เดี๋ยวมันจะมีระเบิดมานะฮะ หนีหนีหนีระเบิด หนีระเบิด ไม่ได้กินผมหรอก ยิงหน้าแหกหมดอะ อะไรยิงอะไรกัน อ๋อ จากนี่เหรอ เอาขึ้นไปให้เขายิงอีก โอ้โห นี่มันอะไร โอ้โห สรุปคือยิงโดนนะฮะ วิ่งไป ฉันจะวิ่งวิ่งไป ให้มันยิง โอ้ย เยอะจังฟะ นี่นะ นั่น ไอ้นั่นแม่งนอน เรานอนไงวะ นี่ นี่นะ โอ้ เป็นไง headshot เล็งหัว เล็งหัวเนี่ยฮะ โอ้โห เป็นไง หัวบินน่ะ เป็นไง เมื่อกี้หมวกบิน เมื่อกี้หมวกบิน โห นึกว่าหัวบิน โอ้ย โอ้ย อย่า เนี่ยฮะ ต้องวิ่งมาหลบ หลบแล้วมันจะย่อเอง ทำไมไม่ย่อวะ จะตายแล้ว ย่อสิเว้ย น่ามีคนช่วยยิงให้อะไรไม่รู้เอ๊ะเขาบอกให้เรากดอะไรไม่รู้ no target อ๋อเดี๋ยวมันจะมีแบบเหมือนเรียกเครื่องบินมาบอมฮะ เอาไงดีเอาไงดี อย่าฆ่ากันดิวะ คุยกันดีๆตายอีกละฉัน เป็นไงเกมนี้ headshot ได้ไม่ยากนะฮะเขาบอกว่า headshot ได้ไม่ยาก นะก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆฮะ คุ้มแล้วนะสเปคขนาดนี้ยังเล่นได้เลยนะฮะ นั่นไงมีคนบอมให้นะฮะไลน์เด้งด้วยไม่ตอบไม่ตอบนะฮะ We have no choice but to destroy the tank เขาบอกว่าเราไม่มีทางเลือกฮะนอกจากทำลายแทงเท่านั้น ก็กดเครื่องบินนะฮะ เจคอบฮอลฮะ ตายตายหมดอะยิงเป็ดหมดอะ ไม่อยากจะแกล้งเด็กหรอกนะ วิ่งไปดีกว่า เกมนี้สนุกฮะเกมนี้สนุกมากนะฮะที่สำคัญโหลดฟรีด้วยฮะ นี่ฮะเราได้บาซูก้าฮะ เขาบอกให้เราใช้ Rocket Launcher ฮะ นี่ฮะฟรี บาซูก้า Rocket Launcher Rocket Launcher เอาไงดีเอาไงดี จะ slow motion ทำไมวะ บินไปดิ นะฮะนี่อะไรมีอะไรเขียวๆให้วิ่งไป อ๋อถือบาซูก้าแล้วจะช้า เปลี่ยนเป็นปืนธรรมดาได้ไหม เนี่ยฮะ มีระเบิดไฟด้วย มีดขว้าง อ้าวแล้วปืนฉันหายไปไหนเนี่ย เอาวะอ้าวกลับมาเป็นปืนแล้ว แล้วนี่เก็บไงอ่ะ อ๋อแต่ค้างแต่ค้าง picking up ก็คือกำลังเก็บของนะฮะ ได้บาซูก้ามาอันเดียวเลยนะแกะตั้งนาน นะฮะ วิ่งไปเอาโดนยิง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 ไอ้นี่ก็จะปาระเบิดอย่างเดียวเลยยิงมันก่อนยิงมันก่อนยิงมันก่อน ยิงมัน โอ้ยจะตายแล้ว ไม่ไหวแล้วนะตายซะ ปาถึงเหรอปาตรงนั้นปาถึงก็เดอะฮอกแล้ว ยิงมัน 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 ตายสินะฮะ สนุกไหมล่ะคุณนะก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะ สำหรับเกมนี้ ฟรีฟรี นะ 3,900 ยังเล่นได้เครื่องคุณ 4 5 6 7 พันเล่นไม่ได้ก็นะเอาไปแช่น้ำได้แล้วนะโอ้ยโดนยิง ยิงยิงยิง นี่ฮะ นี่เนี่ย นี่ฮะ วิ่ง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  นี่ฮะ ไหลลื่นฮะไหลลื่น This is it man be quick be focused let's go บอกเอารีบๆไปเหอะประมาณเนี้ยนะ นี่ฮะนี่ขนาดเล่นให้ดูนะฮะ แหมเราไม่ได้ดาวที่2เพราะเลือดเราน้อยกว่า 60% นั่นเองนะฮะอ่ะ ตามนี้เลยนะฮะ ก็ไปโหลดเล่นกันมาได้เลยนะฮะฟรีๆแล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกนะฮะแล้วเล่นแล้วเป็นไงนะฮะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะฮะจะได้เป็นกำลังใจไปหาเกมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นกันอีกสำหรับวันนี้ก็คงต้องพอเท่านี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า